สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านุ่มลื่นใส่สบายไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้ detail คอจะเป็นคอวีปกค่ะ มีกระดุมตกแต่งตรงช่วงอกนะคะ แล้วก็จะเป็นงานพิมพ์ลายนะคะ ดอกไม้แบบนี้ด้วย ส่วนแขนความยาวอยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นงานพิมพ์ลายดอกไม้เช่นเดียวกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวเสื้อนะคะ ความยาวอยู่ที่ 28 นิ้วนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นสีพื้นเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้มีหลากหลายไซส์ให้เลือกเลยนะคะ มีไซส์อกตั้งแต่ 38 40 42 44 46 และ 48 นิ้วนั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 4 สีนะคะ ที่ใส่อยู่จะเป็นสีครีมค่ะ แล้วก็จะมีสีดำนะคะ สีชมพูค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีแดงนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสีไหนก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ